ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร Member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้ายทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะกันในรายการตาณฑวะดาราจร การพยากรณ์ดาวจรด้วยหลักวิชาโหราศาสตร์ไทย เนื้อหาในการพยากรณ์ของคลิปนี้นั้นจะประกอบไปด้วย หนึ่ง ไฮไลท์คำทำนายเฉพาะราศี สอง เราจะดูดาวจรว่าจะส่งผลกับดวงชะตาอย่างไรบ้าง ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ และ สาม ทำนายเรื่องที่น่าสนใจ ทั้งวาสนา การงาน การเงิน และความรัก มาดูกันเลยครับ
สรุปคำพยากรณ์เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับท่านที่มีลัคนาราศีกัน เรื่องวาสนาการงานและการเงินไปเด่นที่ดาวพุธนะคะ ซึ่งพุธนั้นเดินพักและมนไปจนถึงปลายเดือน หรือวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน เดือนนี้คนราศีกันจึงต้องระวังเรื่องการพูดจาเป็นอย่างมาก สิ่งที่รับปากไม่ว่าเราพูด หรือคนที่พูดจามาเจรจากับเรา จะไม่ได้ตามที่ตกลงกันนะคะ เชื่อถือไม่ได้ตกลงกันแล้วก็ได้ผลไม่คุ้มค่าค่ะ จนถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายนพุธเดินปกติจึงจะดีขึ้นนะคะ สำหรับเรื่องความรักคนรักจะมาช่วยให้สำเร็จ มาช่วยโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าความรู้หลักการที่เขามาช่วยยังเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง หรือเป็นความรู้ที่ถูกบิดเบือนไป และนำมาใช้ในทางที่ผิด เดือนนี้เป็นเดือนที่มีผู้คนมาห้อมล้อมมากหน้าหลายตานะคะ ให้ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งและความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้น ดาวบุญนะคะจะมาช่วยคลายในเรื่องราวต่างๆที่เป็นปัญหา ใครที่เจ็บป่วยก็จะได้หายวันหายคืนในสามเดือนต่อจากนี้ค่ะ
ช่วงเวลาของการพยากรณ์ในคลิปนี้คือเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในเดือนนี้จะมีดาวที่ยกย้ายราศีอยู่สามดวง คือ หนึ่ง ดาวอาทิตย์ยกวันที่ สิบเจ็ด สอง ดาวศุกร์จะมีการยกสองครั้ง คือเดินเร็วมาก เพราะตามปกติดาวศุกร์จะยกเดือนละหนึ่งราศีเท่านั้น แต่ในเดือนนี้ดาวศุกร์จะยกในวันที่สี่และยี่สิบแปดนะครับ และ สาม ดาวเกตยกในวันที่เก้า ดาวเกตจะยกทุกๆสามเดือน เดินคงที่เสมอ ไม่มีการมนหรือการพัก ดาวเกตยกทีไรก็ต้องระวังเรื่องการป่วยกระทันหัน ป่วยแบบไม่ซีเรียสมาก หรือการป่วยที่มาแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ส่วนในรายละเอียด วันเดือนปีและเวลาที่ดาวยกย้ายราศี ทีมงานได้เตรียมข้อมูลไว้ให้แล้ว ท่านที่สนใจ ก็สามารถกด pause และดูรายละเอียดตามรูปได้เลยนะครับ เมื่อเราดูเรื่องดาวยกกันไปแล้ว ต่อมาเราจะมาพิจารณาการโคจรผิดปกติของดาวในช่วงเดือนพฤศจิกายนกัน ดาวที่เดินวิปริตนั้นในช่วงเดือนนี้มีถึงห้าดวง นับว่ามากเลยทีเดียว เพราะดาวที่เดินตรงเสมอมีอยู่สี่ดวง คืออาทิตย์ จันทร์ ราหู และเกต ส่วนดาวที่เดินวิปริตได้นั้นมีอยู่หกดวง และในเดือนนี้เดินตรงตามปกตินั้นมีอยู่แค่ดวงเดียว คือดาวอังคาร ส่วนที่เหลือนั้นวิปริตไปถึงห้าดวง คือ หนึ่ง ดาวพุธเดินพักมนและกลับมาเป็นปกติในวันที่ ยี่สิบห้า สอง ดาวศุกร์เดินปกติไปจนถึงวันที่ สิบสอง แล้วก็จะเดินเสิร์ชยาวไปจนถึงปีหน้า สาม ดาวพฤหัสมน แล้วก็จะเดินพักยาวไปจนถึงปีหน้า สี่ ดาวเสาร์พักและมนไปจนถึงสิ้นเดือน และ ห้า ดาวมฤตยูพักมาตลอดตั้งแต่เดือนก่อนไปจนถึงปีหน้าเลย รายละเอียดเกี่ยวกับวันเดือนปีและดาวที่เดินวิปริตผิดปกตินั้น ทีมงานได้แสดงมาไว้ในรูปนี้แล้วนะครับ ท่านที่สนใจก็สามารถดูรายละเอียดกันได้เลย จากข้อมูลดาวยกย้ายราศีบวกกับดาวเดินวิปริต ทีมงานจึงได้ทำกราฟิก โดยให้เลขในแนวนอนเป็นวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนแนวตั้งนั้นจะเป็นดาวต่างๆ เราจะใช้สัญลักษณ์เลขไทยแทนดาว นั่นคือ หนึ่ง เลขไทยดาวอาทิตย์ สี่ เลขไทยดาวพุธ หก เลขไทยดาวศุกร์ เก้า ดาวเกต ห้า ดาวพฤหัส เจ็ด ดาวเสาร์ และศูนย์เป็นดาวมฤตยูเรียงตามลำดับ แถบสีๆที่เห็นในกราฟนั้นแสดงการเดินของดาว สีฟ้าเป็นการเดินปกติ สีเหลืองเป็นการเดินช้าหรือหยุดนิ่ง สีแดงเป็นการเดินถอยหลัง และสีเขียวเป็นการเดินเร็วผิดปกติ ส่วนลูกศรจะชี้บอกในวันที่ดาวยกย้ายราศีนะครับ แล้วเรามาอธิบายกัน เริ่มตั้งแต่ต้นเดือน ดาวพุธเดินวิปริต หมายถึง วาจาคำพูดนั้นเชื่อถือไม่ได้ หรือการเจรจาตกลง จะกลับกลายไม่รักษาคำพูด จนกว่าจะถึงวันที่ ยี่สิบห้า ดาวพุธจึงกลับมาเดินปกตินะครับ ต่อมาคือดาวศุกร์ที่เกี่ยวกับเรื่องความรัก ความปรารถนา เงินทอง การวางแผน เมื่อศุกร์เดินเสิร์ชก็จะเร็วและแรงผิดปกติ นับตั้งแต่วันที่ สิบสอง เป็นต้นไป ส่วนดาวใหญ่คือพฤหัสเสาร์และมฤตยู จะมนและพักตลอดทั้งเดือน จึงน่าจะเกิดความแปรปรวนอย่างมากในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ ดาวพฤหัสคือเรื่องเกี่ยวกับวงการคุณธรรม ศาสนา การศึกษา และการพิพากษา ในวงการเหล่านี้จะเกิดวิกฤตศรัทธาขึ้น ดาวเสาร์คือความรอบคอบ อดทน และการตัดสินใจครั้งใหญ่ โทษทุกข์ทั้งหลายจะกลับกลายวิปริตไป สุดท้ายดาวมฤตยูเป็นเรื่องเกี่ยวกับกรรมเก่า ตามมาติดๆ ว่องไวรวดเร็วเหมือนติดจรวดนำวิถี ไม่มีพลาดเป้ากันเลยทีเดียว ดาวก๊กวิญญาณที่โยกถึงกันมาตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา ยังคงส่งผลดีต่อเนื่อง จนกว่าดาวเกตจะยกออกไป ในวันที่ เก้า พฤศจิกายน ดาววิญญาณที่กล่าวถึงนี้คือมฤตยูและเกตที่ราศีพฤษภโยกถึงดาวพฤหัสที่ราศีกรกฎ ทั้งสองช่องนี้จึงได้รับการคุ้มครอง ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายต่างๆ และได้ประสบความสำเร็จตามที่ควรจะเป็น สองช่องนี้ถ้าไปตรงกับเรือนชะตาใดของลัคนา ก็จะส่งผลดีในเรื่องนั้นๆ พอถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายน ดาวเกตยกเข้าสู่ราศีเมษก๊กวิญญาณก็จะหายไป ดังนั้นหลังจากวันที่ เก้า จึงต้องใช้สติกันให้มากๆเลยนะครับ ในส่วนแรกที่กล่าวมานี้คือภาพรวมของดวงดาวในเดือนพฤศจิกายน ส่วนต่อไปจะเป็นรายละเอียดของแต่ละราศีไปดูต่อกันเลยนะครับ
ในตอนนี้จะเป็นการดูดาวจรกับเรือนชะตานะคะ เราจะทำนายไปทีละดาวสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีกันนะคะ เราดูอาทิตย์ก่อน อาทิตย์จรเข้าพบกระดุมพระในวันที่ หนึ่งถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนได้ทำเนียบนิด เจ้าชะตาจึงใช้เงินฟุ่มเฟือย เช่นไปออกงานสังสรรค์ออกสังคม แต่ก็ใช้ไม่มากนักเพราะเป็นนิดค่ะหลังจากวันที่ สิบเจ็ด ไปแล้วอาทิตย์ไปเข้าพบสหัชชะไม่มีทำเนียบ ก็จะมีเพื่อนๆพี่น้องมายอมรับนับถือเจ้าชะตานะคะ และจะได้อยู่ในแวดวงของคนที่มีเกียรติ หรือพวกคนในเครื่องแบบทำนองนี้ค่ะ ต่อมาเรามาดูดาวอังคารกันค่ะ อังคารจรเข้าพบสหัชชะได้ทำเนียบเกษตรโคจรปกติ เจ้าชะตาจะได้ลงมือทำสิ่งต่างๆรอบตัว หรือจะได้เดินทางใกล้ๆค่ะต่อมาเรามาดูดาวพุธนะคะ ดาวพุธจรเข้าพบกระดุมพระไม่มีทำเนียบ ดาวพุธเดินพักนะคะ จนถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกา การเจรจาตกลงพูดคุยกันในเรื่องเงินเงินทองทองนั้นจะตกลงกันไม่ได้ พูดแล้วก็กลับคำเชื่อไม่ได้ หรือตกลงกันแล้วก็ไม่คุ้มค่า ดาวพุธเดินมนนะคะ วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายน การเจรจาพูดคุยกันในเรื่องเงินทองยังคงมีปัญหาล่าช้าไม่ได้ผลตามที่ตกลงกันดาวพุธกลับมาเดินปกติในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ก็จะได้เวลาเจรจาตกลงกันดีๆในเรื่องเงินทองทรัพย์สิน คุยกันในช่วง ยี่สิบห้า ไปแล้วนี่ได้ผลคุ้มค่า ได้รับผลดีจากการพูดคุยกันตกลงกันค่ะ ต่อมาเรามาดูดาวพฤหัสบดีนะคะ จรเข้าพบลาภะได้ทำเนียบมหาอุด แต่พฤหัสเดินมนนะคะ ไปจนถึงวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน ผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์คนที่มีความรู้ ที่มาช่วยให้เราเกิดความสำเร็จตั้งแต่เดือนที่แล้ว เดือนนี้ความช่วยเหลือก็จะล่าช้าไปจากเดิม หรือช่วยแล้วก็ไม่ค่อยได้ผลนะคะ หลังจากวันที่ เจ็ด ไปแล้วพฤหัสพักไปจนถึงสิ้นเดือน ก็ควรระวังนะคะ ผู้ใหญ่ที่เคยมาช่วยให้ความสำเร็จ จะใช้หลักการที่ไม่ถูกต้องไม่มีเหตุผล หรือผิดไปจากระเบียบประเพณีที่ดีงาม ทำให้เราเกิดวิกฤตศรัทธาขึ้นมาได้ค่ะ ต่อมาเรามาดูดาวศุกร์ค่ะ ดาวศุกร์จรเข้าพบสุภะ โทษนะคะ ดาวศุกร์จรเข้าพบตนุเลย ในวันที่ สี่ พฤศจิกายนได้ทำเนียบนิดโคจรปกติ ทำให้มีเรื่องกิเลสสมบัติหรือความรักความปรารถนา ความสุขและความทุกข์เข้ามา วันที่ สี่ถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายน ดาวศุกร์จรไปเข้าพบกระดุมพระได้ทำเนียบเกษตรและเริ่มเสริฐในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ทำให้เราต้องรีบวางแผนเรื่องเงิน มีเรื่องการเงินการลงทุนให้เราคิด เราต้องรีบคิด ช่วงนี้คิดแบบพิสดารคิดเรื่องเงินทองไม่เหมือนคนอื่น พอถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ศุกร์ยกไปเข้าพบสหัชชะได้ทำเนียบประและโคจรเสริฐทำให้เรากลับมาคิดถึงเรื่องเพื่อนๆพี่น้อง และก็เป็นเช่นเดิม ช่วงนี้ความคิดไม่เหมือนปกติทั่วไป เพราะว่าดาวศุกร์เดินผิดปกติอยู่นั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นคู่เสาและราหูนะคะ เสาราหูคู่มิตรร่วมราศีกุมอยู่ในภพอรินะคะ เสาได้เกษตร และราหูได้เกษตรปกิณโชค วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า พฤศจิกายนเสาพัก หลังจากนั้นเสามนไปจนถึงสิ้นเดือน อรินั้นเป็นช่องเบียนนะคะ มีเขาลางแล้วว่าจะมีศัตรูที่ยิ่งใหญ่หรือจะมีปัญหาใหญ่ๆเกิดขึ้น แต่ยังไม่เห็นชัดเจนนะคะ เพราะว่าเสาวิปริตอยู่จึงดูไม่ค่อยออกค่ะ ต่อมาเป็นดาวเกตนะคะ ดาวเกตจรเข้าพบสุภะไม่มีทำเนียบวันที่ หนึ่งถึงเก้า พฤศจิกายน จะเกิดความคิดดีๆ ไอเดียใหม่ๆ ทำสิ่งใดก็มีคนมาช่วยคิด พอวันที่ เก้า พฤศจิกายนเป็นต้นไป เกตจรไปตกมรณะไม่มีทำเนียบ พระเกตนั้นดีช่วยเรื่องสุขภาพความเจ็บป่วยนะคะ ใครที่ป่วยอยู่ก็จะได้หายป่วยหายไข้ ถ้ามีเรื่องราวอะไรอยู่ ก็จะได้คลายจากเรื่องราวเรื่องปัญหานั้นๆค่ะ ต่อมาคือดาวมฤตยูนะคะ จรเข้าพบสุภะและโคจรพัก จะมีเรื่องทำให้เราต้องคิดมาก วิตกกังวล รู้สึกป่วยทางใจ การพยากรณ์ด้วยดาวจรและเรือนชะตาก็ครบทั้งสิบดวงแล้วนะคะ ในตอนนี้เราจะมาดูดาวจรที่โยกถึงกันได้ก๊กวิญญาณ ในวันที่ หนึ่งถึงเก้า พฤศจิกายน ส่งผลถึงท่านที่มีลัคนาราศีกันดังนี้ค่ะ ในตอนนี้เรามาดูดาวจรที่โยกถึงกันได้ก๊กวิญญาณนะคะ ในวันที่ หนึ่งถึงเก้า พฤศจิกายน ส่งผลถึงท่านที่มีลัคนาราศีกันดังนี้ค่ะ ดาวจรก๊กวิญญาณอยู่ในภพสุภะและลาภะก็ทำนายว่าเจ้าชะตาจะได้ทำสิ่งใดที่ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี หมายความว่าทำอะไรก็สำเร็จนะคะ แล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าดีอีกด้วยค่ะต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่น่าสนใจนะคะ พยากรณ์เรื่องวาสนาการงานการเงินและความรักของท่านที่มีลัคนาราศีกันในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องวาสนานะคะ วันที่ หนึ่งถึงสี่ พฤศจิกายน ศุกร์จรเข้าพบตนุเป็นเรื่องกิเลสสมบัตินะคะ เจ้าชะตาเกิดความรักความปรารถนา มีความสุขความทุกข์และมีเรื่องต้องให้คิด หลังจากวันที่สี่นะคะ ดาวศุกร์นั้นยกออกไปไม่มีดาวจรที่ลัคนา เราก็ไปดูเจ้าเรือนเกษตรเป็นดาวพุธนะคะ ดาวพุธนั้นโคจรเข้าพบกระดุมพระทำให้เจ้าชะตาสนใจในเรื่องเงินเงินทองทองมากเป็นพิเศษ ต่อมาเรามาดูดาวที่โยกถึงนะคะ จะเห็นว่ามีดาวพฤหัสเดินวิปริตโยกหลัง จากนั้นก็เป็นดาวรายเดือนนะคะ มีอาทิตย์อังคารโยกหน้า เจ้าชะตาจึงต้องทำในสิ่งรอบๆตัว แล้วก็มีหนึ่งสามเป็นความขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งคิดเห็นไม่ตรงกันกับเพื่อนหรือพี่น้องนะคะช่วงนี้ก็ควรระวังผู้ใหญ่ที่เข้ามาช่วยเหลือนะคะจะให้คำแนะนำหรือให้หลักการที่ผิดๆเพราะว่าพฤหัสยังวิปริตอยู่นั่นเองค่ะต่อมาเรามาดูเรื่องการงานนะคะไม่มีดาวจรในภพกัมมะแล้วก็ดูเจ้าเรือนเกษตรเป็นดาวพุธเหมือนกันนะคะพุธก็จรไปเข้าเรื่องการเงินอีกทำให้เจ้าชะตาทำงานเพื่อหวังเงินในช่วงนี้เป็นงานประเภทติดต่อประสานงานหรือการค้าขายแต่ทีนี้พุธเดินวิปริตนะคะไม่ค่อยได้ตามที่ตกลงกันอาจจะมีการกลับคำจนกว่าจะถึงวันที่ยี่สิบห้านะคะพุธกลับมาเดินปกติจึงจะดีขึ้นและได้ผลคุ้มค่าค่ะต่อมาเป็นเรื่องการเงินนะคะมีดาวพุธอยู่ที่ภพการเงินตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนแล้วก็มีอาทิตย์ศุกร์ยกเข้าออกในภพการเงินนะคะแล้วก็ทำนายว่าวันที่หนึ่งถึงสี่พฤศจิกายนมีดาวอาทิตย์และพุธเดินพักทีนี้ต้องระวังเรื่องเอกสารสัญญาจะเกิดความผิดพลาดทำให้เสียเงินเสียทองขึ้นมาได้ต่อมาวันที่สี่ถึงสิบเจ็ดพฤศจิกายนอาทิตย์และพุธนะคะแล้วก็มีศุกร์เติมเข้ามาพุธวิปริตอยู่การเงินก็เป็นไปตามกระแสคนส่วนใหญ่แต่เป็นไปในทางเสียนะคะเพราะว่าทั้งพุธทั้งศุกร์วิปริตทั้งคู่ดังนั้นนะคะถ้าคิดจะลงลงเงินลงทุนหรือไปทำอะไรเพราะใครๆเขาก็ทำกันนะคะควรงดเว้นก่อนนะคะในเดือนนี้นะคะสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีกันตามกระแสแล้วไม่ค่อยดีค่ะหลังจากสิบเจ็ดพฤศจิกายนไปแล้วอาทิตย์ยกออกไปทีนี้ก็เหลือพุธกับศุกร์นะคะซึ่งพุธน่ะจะมาเดินปกติหลังวันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกาไปแล้วนะคะดังนั้นการเงินในภาพรวมตลอดทั้งเดือนจึงไม่ดีนักค่ะต่อมาเรามาดูเรื่องความรักนะคะไม่มีดาวจรเข้าภพปัตตนินะคะทีนี้เจ้าเรือนเกษตรเป็นดาวพฤหัสจรมาเข้าภพลาภะวันที่หนึ่งถึงเก้านะคะคนรักคนสนิทจะมาช่วยให้เกิดความสำเร็จและความเจริญ ต่อมานะคะหลังวันที่เก้าพฤศจิกายนพระเกศยกออกไปนะคะทำให้พฤหัสเดินวิปริตอยู่แล้วเราก็ต้องระวังเรื่องหลักการที่คนรักนำมาช่วยเรานะคะจะบิดเบี้ยวไม่ถูกต้องทีนี้พอมาโดนมฤตยูโยกหลังเข้ามาอีกนะคะก็ระวังนะคะอาจจะมีคนรักนำความรู้หรือปัญญาอะไรเนี่ยมาใช้ในทางที่ผิดนะคะเราก็อาจจะได้รับผลนั้นไปด้วยค่ะ
ทีมงานก็ขอจบการพยากรณ์ดาวจรเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าหากชื่นชอบคอนเทนต์ของทางทีมงานตาณฑวะ ก็สามารถสนับสนุนช่องของเราได้ โดยการกดไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ รวมถึงสามารถสมัคร member เพื่อที่จะเป็นผู้สนับสนุนรายเดือนของ Channel ตาณฑวะ และจะได้รับสิทธิพิเศษในการส่งคำถามในรายการตอบคำถามจากดวงดาว การตอบคำถามด้วยโหราศาสตร์ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ และสุดท้าย ทีมงานตาณฑวะก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามและสนับสนุนเรามาอย่างยาวนานนะครับ